สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม การงาน ชาวลัคนาราศีธนูดาวการงานกัมมะ ดาวพุธอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนที่ธนูต้องคิดลูกน้องอายุน้อยกว่า หรือบริวารที่มีอายุน้อยกว่า ราหูกับพุธอยู่ด้วยกัน มีศัตรูที่อายุน้อยกว่าไม่เข้าใจกัน ดาวอาทิตย์ย้าย 14 เมษา มีอะไรใหม่ๆให้ดูให้ดีนะคะ แล้วราศีชาวธนูก็มีอะไรให้ทำสนุกสนานกับงาน หลัง 19 เมษาดาวอาทิตย์อยู่กับราหู ธนูอย่าใจร้อน อย่าทำอะไรบุ่มบามอย่าทำอะไรผิดๆตามใจตัวเอง ดาวพฤหัสบดีสำคัญมาก พลิกแพลงเพื่อแก้ไขปัญหา ทำให้ธนูพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาต่อจากนี้นะคะ ธนูจะเจอสิ่งดีๆแล้วนะคะ การเงินดาวเสาร์ดาวการเงินเข้าเรือนสัจฉะ หลังวันที่ 1 มีนาคมประมาณ 2 ปีครึ่ง ธนูต้องรู้ช่องทางการหาเงินที่ดีที่สุดคือคุยกับคน แล้วได้เงิน คือทำงานเกี่ยวกับสังคมการติดต่อสื่อสาร ต้องคัดต้องเลือกลูกน้องดีๆ ลูกดีๆ สิ่งใหม่ๆ งานที่ไม่เคยทำ ให้ทำใช้ความคิดสร้างสรรค์ คิดแล้วทำ รวยแล้วดี ทำเลยในปี 2566 ปี 2567 ค่อยพักแล้วค่อยทำต่อยอดต่อไป เพราะเดือนเมษายน 2566 ตั้งแต่ 8 เมษายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะคือโชคลาภ เงินก้อนใหญ่จะเป็นเข้าเรือนอริ คือศัตรูกำลังแพ้ภัยพานกำลังจะออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อควรระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนอื่นเรื่องผลประโยชน์ ข้อพิพาทคดี ใครชวนลงทุนไม่เอานะคะธนู แต่มีข้อดีเนื่องมาจากดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนอริ เจอปัญหามีทางออก มีทางแก้อย่างแน่นอน ชาวธนูไม่ต้องกลัว ดาวศุกร์ให้คุณนะคะ ต้องคุยดีๆ ดาวมฤตยูลงอริเขาเรียกดวงไพรีพินาศนะคะศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง มีปัญหาแก้โดยสันติอย่าเกเร ดาวอาทิตย์เข้าเรือนสุภะ 14 เมษายน โคจรเข้าเรือนปุตตะด้วย เพราะฉะนั้นเดือนปุตตะนี่ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ การเงินได้จากความคิดสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองต่อจากนี้ 19 เมษายนดาวพฤหัสได้ราชาโชค โอ้โหทำมุมดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนี่จะดีขึ้นนะคะ เริ่มต้นดีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ ธนูดีมากมีแต่จะยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะ ในระยะเวลา 1 ปีต่อจากนี้ลุยเลยค่ะ รวยแน่นอน ความรัก ชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องความรัก เนื่องมาจากดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพุธ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและก็วินาศ มีโอกาสทะเลาะกันเอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่ทะเลาะกันเรื่องบริวารลูกน้อง ดาวพุธโคจรร่วมพระราหูทะเลาะงานของเขาของเรา มีดาวอาทิตย์นะคะโคจรเข้ามาดีนะคะแต่อย่าใจร้อน ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาโอเคเลย ดีมากเลยนะคะมาช่วยเลยนะคะ วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนี้ก็คือให้ทำบุญกับเด็กพิการ เด็กกำพร้าสามเณรที่อยากบวชแต่ไม่มีทุนทรัพย์ ลงท้ายด้วย 19 กำลังพระพฤหัสบดีนะคะ หรือจะทำ119 หรือ 1019 ก็ได้ลงด้วย 19 นะคะ หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ด้วย มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ ติดตามชมได้ 3 ช่องทาง วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้น ขอ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 098-855-6364 สุดท้ายนี้ หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ สิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ